หมอ
ฮะ
กลัว
กลัวอะไร
ก็คลิปหมอคลิปที่แล้วอ่ะบอกว่าคนที่มีแคดเมียมในเลือดเยอะอ่ะมันจะเป็นมะเร็ง
อ่ามันก็เป็นได้หลายโรคเป็นมะเร็งเป็นตับเป็นไตเป็นโรคที่เกี่ยวกับกระดูกอีไตอีไตอ่ะรู้จักว่าอีไตอีไต
รู้จักแต่ว่าหนูว่าทำทุกอย่างที่หมอบอกเลยหนูทำสีผมทุกเดือน
อืม อ๋อเออ
แล้วหนูก็ทำเล็บทุกเดือน
เออเธอใช้ของดีเปล่า
ไม่รู้ช่างทำให้ทำไงดีอ่ะกลัว
เป็นไปได้ ตรวจก็ได้นะจริงๆมีตรวจหลายอย่างค่ะตรวจเลือดก็ได้ตรวจทางปัสสาวะก็ได้แล้วก็ตรวจในเซลล์ก็ได้แต่ว่ามันก็จะเป็นคนละแบบที่เนี่ยเราจะใช้เครื่องที่ตรวจในเซลล์ได้อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งราคาจะไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันใช้หลักการของการดูดซับแสงที่มีความแตกต่างกันของพวกโลหะหนักนะคะอันนี้เดี๋ยวหมอจะลองจะตรวจให้นะคะเอามือ
อันนี้คือเครื่องสำหรับแคดเมียมโดยเฉพาะเลยเหรอคะ
ไม่ไม่อันนี้สามารถดูโลหะหนักได้หลายๆตัวแล้วก็มาดูว่าแคดเมียมมันเยอะหรือเปล่า
แล้วก็คือถ้าซื้อบริการครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยตรวจครั้งหนึ่งอ่ะหนูรู้ค่าอื่นด้วยปะ
รู้
อ๋อโอเค
รู้หลายค่าเลยอ่านะคะอ่าเดี๋ยวหมอทำนะนิดนึง อันนี้เราก็จะยิงแสงลงไปนะคะที่ฝ่ามือแล้วเครื่องนี้มันจะแตกต่างจากพวกปัสสาวะหรือในเลือดอันนี้มันจะดูในระดับเซลล์เนาะเพราะฉะนั้นค่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันดูคนละที่อ่ะเดี๋ยวดูอ่ะประมวลผลออกมาแล้ว
อืม หมอนี่คือสารโลหะหนักที่อยู่ในเลือดหนูเหรอ
อันนี้คือสารโลหะหนักที่อยู่ในเซลล์ของเธอ
แค่แคดเมียมตัวเดียวหนูยังเป็นสารพัดโรคแล้วนี่ <laughs> สารพัดสาร
ก็เธออาจจะได้รับมาจากนี่แหละพวกอาหารผักเผือกอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างอลูมิเนียมเนี่ยที่ได้รับบ่อยๆก็อย่างเช่นเธอไปกินข้าวนอกบ้านแล้วเขาหม้อต้มอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไงอะหมอหนูต้องทำยังไงเนี่ย
ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการกำจัดสารหลายๆตัวออกไปด้วยสารตัวเดียวเราเรียกว่าวิธีการคีเลชั่นก็คือใช้สารคีเลชั่นเนี่ยในการไปดึงเอาพวกโลหะหนักพวกนี้ออกจากร่างกายนะคะ
มันได้ผลไหมคะ
ได้ผลสิเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าอันนี้เป็น paper ที่เพิ่งตีพิมพ์เลยนะปี สองพันยี่สิบสอง ใน Journal of the American Heart Association นะเขารวบรวม paper หลายๆ paper ที่เกี่ยวข้องกับการทำ chelation ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเลือดอักเสบที่หมอบอกเธอไปอะว่าถ้าเวลาเรามีโลหะหนักอย่างแคดเมียมอยู่ในร่างกายแคดเมียมกับตะกั่วเนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดแล้วก็เกิดโรคเขาพบว่าโดยเฉพาะนะในคนที่เป็นเบาหวานนะอ่ะอันนี้เป็นภาพเลยอันนี้คือแผลเท้าเบาหวานเธอเห็นไหมที่เป็นเนื้อตายที่เกิดจากการที่ขาดเลือดเลือดอักเสบไม่มีเลือดมาเลี้ยงเนาะเสร็จแล้วเขาก็ทำคีเลชั่นไปเห็นไหมเธอเห็นไหมว่าเออมันดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีพฤติกรรมเหมือนคุณเอิญหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะอย่างเช่นผู้ชายที่สูบบุหรี่อาจจะทานอาหารนอกบ้านบ่อยแล้วก็มีเบาหวานหรือผู้หญิงที่อาจจะใช้พวกอุปกรณ์พวกที่เป็นทำผมทำเล็บบ่อยๆแล้วเราไม่รู้ว่าแบบเออมันได้มาตรฐานอะไรหรือเปล่ามันอาจจะมีการปนเปื้อนของโลหะหนักนะคะก็ไม่ต้องกลัวก็อาจจะมาตรวจแล้วก็เดี๋ยวหมอจะแนะนำวิธีการรักษาให้นะคะโอเค